สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บทเรียนที่ผ่านๆมา เด็กๆได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะ แล้วยังจำได้ไหมว่าเราได้เรียนอะไรผ่านไปบ้างแล้ว วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วค่ะ เรื่องแรกเลยที่เราจะเรียนนั่นก็คือ เรื่องของ ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกร่างกาย เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าอวัยวะภายนอกร่างกายมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ อวัยวะภายนอก อวัยวะแรกนั่นก็คือตาของคนเราค่ะ ตาของคนเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ข้าง อยู่บนใบหน้าของคนเรา ลูกตา ก็จะมีทั้งตาดำและตาขาว เด็กๆทราบไหมคะว่าตาดำของคนเราเนี่ยจะมีขนาดเท่าเดิมตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชราเลยค่ะ มีขนตาอยู่ที่ขอบตาบนและขอบตาด้านล่าง ตาของเรามีหน้าที่ช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆค่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรา เราเห็นตัวหนังสือ เราสามารถดูโทรทัศน์ หรือเห็นดอกไม้สีต่างๆ ก็เพราะเรามีตาอยู่ทั้งหมดสองข้างค่ะ การดูแลรักษาดวงตา ก็สามารถทำได้ง่ายมากค่ะ การดูแลรักษาดวงตาของเรา เราควรระมัดระวัง ไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเข้าตา เวลาอ่านหนังสือ ควรอ่านหนังสือในระยะที่เหมาะสม มีแสงสว่างเพียงพอ และที่สำคัญเลยนะคะ เราไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะอาจจะทำให้เราตาบอดได้ค่ะ อวัยวะต่อมา นั่นก็คือหู หูจะอยู่ข้างศีรษะด้านละหนึ่งข้าง ข้างซ้ายและข้างขวา ที่หูจะมีกระดูกอ่อนที่สามารถพับได้ หูของเรามีหน้าที่อะไร หูของเรามีหน้าที่ช่วยให้เราได้ยินเสียงต่างๆ ส่วนประกอบของหูแต่ละข้างจะแบ่งออกเป็น หูชั้นนอกจะมีใบหูทำหน้าที่ดักและรับเสียงเข้าสู่รูหู มีเยื่อแก้วหูทำหน้าที่รับแรงสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงที่เดินทางเข้ามายังรูหูของเรานั่นเองค่ะ ต่อมา หูชั้นกลางทำหน้าที่ปรับความกดอากาศ ข้างในและข้างนอกหู ให้มีความสมดุลกัน หูชั้นในจะมีอวัยวะที่ช่วยในการรับเสียง และช่วยในการทรงตัวของคนเรานั่นเองค่ะ การดูแลรักษาหูทำได้ง่ายมากเลยค่ะ การดูแลรักษาควรระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าหู ไม่ใช้ของแข็งแคะหู และไม่ควรอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากเกินไปนะคะ หรือใส่หูฟังเวลาฟังเพลง หรือคุยโทรศัพท์เป็นเวลานานๆก็ไม่ควร เพราะจะทำให้เกิดอันตรายจนหูไม่ได้ยินเสียง และที่สำคัญนะคะ เราควรทำความสะอาดหูด้วยการใช้ผ้าสะอาดเช็ดหูเป็นประจำ อวัยวะต่อมา คือคอของคนเรา คอมีลักษณะเป็นทรงกลม เป็นปล้อง ตั้งอยู่ระหว่างศีรษะและลำตัว มีหน้าที่ค้ำชู และช่วยในการเคลื่อนไหว และยังมีหน้าที่ช่วยห่อหุ้มอวัยวะภายใน ยกตัวอย่างเช่น หลอดลม หรือว่าหลอดอาหารนั่นเองค่ะ การดูแลรักษาคอทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลย เราไม่ควรเล่นผาดโผน ยกตัวอย่างเช่น ตีลังกา หรือสะบัดคอแรงๆ เพราะอาจจะทำให้คอได้รับอันตราย การนอนหนุนหมอน ควรใช้หมอนหนุนศีรษะที่มีขนาดพอดี และไม่แข็งจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้คอเคล็ดได้ เมื่ออาบน้ำ เราควรทำความสะอาดคอให้สะอาด และบริหารคอเป็นประจำ เพื่อให้คอแข็งแรงนะคะ การบริหารคอก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เอียงซ้าย เอียงขวา ก้มหน้า เงยหน้า แต่ควรทำช้าๆนะคะ ไม่ควรทำเร็วๆ เพราะอาจจะทำให้คอเคล็ดได้เช่นกันค่ะ อวัยวะต่อมา นั่นก็คือจมูก จมูกของคนเรามีลักษณะคล้ายผลชมพู่ค่ะ ตั้งอยู่ตรงกลางใบหน้า ระหว่างตาทั้งสองข้าง จมูกมีหน้าที่อะไรเด็กๆยังจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จมูกของคนเรามีหน้าที่หายใจและสูดดมกลิ่นต่างๆ เด็กๆได้กลิ่นอาหาร เด็กๆได้กลิ่นเหม็นต่างๆ ก็เพราะจมูกของคนเราค่ะ การดูแลรักษาจมูกทำได้โดยการไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ และไม่ใช้มือหรือของแข็งแคะจมูก ถ้าต้องการอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละออง เด็กๆควรใช้ผ้าปิดจมูก และใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดจมูก และรูจมูกเบาๆเป็นประจำนะคะ อวัยวะต่อมาคือเส้นผม เส้นผมของคนเรามีลักษณะเป็นเส้นๆ บางคนมีสีดำ หรือบางคนมีสีน้ำตาล ขึ้นปกคลุมศีรษะของคนเรา ผมมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ศีรษะได้รับอันตรายจากแรงกระแทก และช่วยป้องกันความร้อนหรือความหนาวเย็นให้กับหนังศีรษะนั่นเองค่ะ การดูแลรักษาเส้นผมทำได้ง่ายๆค่ะ เราสามารถดูแลรักษาเส้นผมได้โดยการสระผมให้สะอาดอยู่เสมอ และเมื่อสระแล้วเด็กๆควรเช็ดผมให้แห้ง โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะคะ ต้องหมั่นดูแลรักษาเส้นผมให้สะอาดมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะสามารถป้องกันการเกิดเหาได้ค่ะ อวัยวะต่อมาคือมือและเล็บ มือคือส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขน มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2มือนะคะ มือแต่ละข้างจะมีอยู่ทั้งหมดข้างละ5นิ้ว ความยาวและขนาดของแต่ละนิ้วจะไม่เท่ากัน บริเวณปลายนิ้วจะมีเล็บ ซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นสีขาวแข็งๆ คอยช่วยป้องกันไม่ให้ปลายนิ้วของคนเราได้รับอันตราย เราใช้มือทำอะไร เราใช้มือในการหยิบสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ การดูแลรักษามือและเล็บของคนเราทำได้ง่ายมากค่ะ เราควรดูแลรักษาด้วยการล้างมือให้สะอาด ก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำ และตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค เด็กๆดูมือของเด็กสิคะ ว่ามือและเล็บของเด็กๆสะอาดแล้วหรือยัง อวัยวะต่อมาคือเท้าและนิ้วเท้า เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายค่ะ เรามีนิ้วเท้าและเล็บยื่นออกมาทั้งหมด5นิ้วเช่นเดียวกับมือของคนเราเลยค่ะ เท้าทำหน้าที่อะไร เท้าช่วยให้ร่างกายเคลื่อนที่ได้ และเป็นฐานให้ร่างกายยืนได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ การดูแลรักษาเท้าและนิ้วเท้า เราควรล้างเท้าให้สะอาด และเช็ดให้แห้งทุกครั้งที่กลับมาจากนอกบ้าน สวมใส่ถุงเท้าและรองเท้าที่สะอาด ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอเพื่อป้องกันเชื้อโรคเหมือนกันค่ะ อวัยวะต่อมา นั่นก็คือผิวหนัง ผิวหนังมีลักษณะเป็นแผ่นห่อหุ้มทั่วร่างกาย มีสีแตกต่างกันไปในแต่ละคน ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีสีผิวที่เป็นสีขาว สีเหลือง สีดำปนแดง ผิวหนังของคนเรามีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย มีการระบายความร้อนเมื่อร่างกายมีอุณหภูมิสูง และช่วยรับรู้ความรู้สึกจากการสัมผัส ยกตัวอย่างเช่น รู้สึกร้อน รู้สึกเย็น หรือแม้กระทั่งรู้สึกเจ็บปวดค่ะ การดูแลรักษาผิวหนัง เราควรอาบน้ำ ฟอกด้วยสบู่ให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย ถูคราบขี้ไคลตามซอกคอ แขน และขา ล้างตัวให้สะอาดอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะ ที่สำคัญ เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น บทเรียนต่อมาคือเรื่องของสมาชิกภายในครอบครัว ครอบครัวประกอบไปด้วย คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ ลูก หรือญาติอยู่รวมกันนะคะ ครอบครัวมีความสำคัญมากต่อทุกคน ครอบครัวที่ดีจะทำให้สมาชิกทุกคนมีความสุข ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวที่ดี สมาชิกในครอบครัวจะต้องมีความรักใคร่ผูกพัน และสามัคคีกัน ความรักความผูกพันของสมาชิก จะทำให้ครอบครัวมีความสุข มีลักษณะดังนี้ค่ะ ข้อ 1 สมาชิกในครอบครัวมีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด ยกตัวอย่างเช่น เป็นคุณพ่อ คุณแม่ เป็นลูกหรือเป็นเครือญาติกัน ข้อ 2 สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ข้อ 3 สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น ไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดด้วยกัน รับประทานอาหารร่วมกัน เท่านี้ก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วค่ะ ข้อที่ 4 สมาชิกในครอบครัวควรมีน้ำใจ เสียสละ และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่ออาจจะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านต่างๆ หรือพี่ช่วยดูแลน้อง ช่วยสอนการบ้านให้น้อง ข้อ 5 คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย มีหน้าที่อบรมลูกหลานให้เป็นคนดี ข้อ 6 พ่อแม่ควรเอาใจใส่ดูแลด้านการศึกษาของลูก แค่นี้ก็จะทำให้ครอบครัวเกิดความรักความผูกพันกัน สิ่งที่ชื่นชอบ สิ่งที่ชื่นชอบคือความรู้สึกอย่างหนึ่งค่ะ เรื่องบางเรื่องเราแค่รู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุข นั่นก็คือสิ่งที่เราชื่นชอบ ความชอบเป็นสิ่งที่เราสนใจ อาจจะทำได้ดี หรือทำได้ไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราชอบ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น และฝึกฝนได้อย่างเต็มใจ ยกตัวอย่างเช่น บางคนชอบร้องเพลง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะร้องเพลงได้เพราะ บางคนชอบวาดภาพ แต่เราอาจจะวาดภาพไม่สวย บางคนชอบเล่นกีฬาหลายๆอย่าง หลายๆชนิด แต่เราอาจจะเล่นกีฬาไม่เก่งเท่าคนอื่นก็ได้ค่ะ บทเรียนต่อมา คือความภาคภูมิใจในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง คือความรู้สึกที่บุคคลมีต่อตนเองในทางที่ดี มีความเคารพและยอมรับตนเอง ว่าตนเองมีความสำคัญ มีความสามารถ และใช้ความสามารถที่มีอยู่กระทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบผลสำเร็จได้ตามเป้าหมาย ยอมรับนับถือตนเอง มีความมั่นใจในตนเอง เคารพตนเองและผู้อื่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ บทเรียนที่คุณครูตุ๊กตาพาเด็กๆกลับไปทบทวน เด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ คุณครูตุ๊กตามีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆทำแล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูตุ๊กตาด้วยนะคะ
ใบกิจกรรม เรื่องสมาชิกในครอบครัว และความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกัน
คำชี้แจง ให้นักเรียนติดภาพถ่าย หรือวาดภาพกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันในครอบครัว ที่จะช่วยทำให้เกิดความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกัน พร้อมอธิบายการทำกิจกรรมนั้น ยกตัวอย่างเช่น ในวันหยุดพักผ่อน ครอบครัวของนักเรียนพากันไปเที่ยว นักเรียนเขียนอธิบาย วันหยุดพักผ่อน คุณพ่อและคุณแม่พาฉันและพี่ไปเที่ยวทะเล ฉันและพี่ลงเล่นน้ำทะเล คุณพ่อและคุณแม่สั่งอาหารทะเลมารับประทาน อร่อยมากๆ เด็กๆเขียนอธิบายเป็นประโยคหรือข้อความสั้นๆ
และเด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้เพื่ออ่านเพิ่มเติม
แล้วไว้พบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ